เอ็กซ์หก ไอตัวนี้ X-80 นะผลิตอาหารกบ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดนะ นี่ ร้อนอยู่ อันนี้พระอาหารกบนะฮะ ผลิตอาหารกบ นะฮะ อาหาร เม็ดละเอียดร่วนๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยความชื้นได้เลยตัวนี้ต้องความชื้นดีๆหน่อย เนี่ยปั้นเป็นก้อนอย่างเงี้ยเนี่ยปั้นเป็นก้อนเหนียวเลย อาหารกบ ตัวนี้นะครับก็ส่วนผสมของอาหารกบเนี่ย ก็จะมี กากถั่วเหลืองนะครับ ปลาป่น แล้วก็แป้งสาลีนะฮะ แล้วก็ลำลำแล้วก็ ข้าวโพดนะฮะผมใช้ข้าวโพดด้วย นะฮะ การไหลก็อยู่ประมาณนี้ ใส่หายใส่หายไปเลยความชื้นกำลังดีนะฮะตอนนี้ อาหารก็จะออกมาเป็นเม็ดสวย มันก็จะร้อนร้อนมือหน่อยนะ ก็ความร้อนจะร้อนหน่อย ประมาณนี้ สวยๆเลยครับอาหารกบ ตอนนี้เป็นอาหารกบโตนะฮะ กบโต โปรตีน ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตคนเดียว สบายสบายวันละหนึ่งตัน นี่เอาอาหารมาที่บ่อกบแล้วนะฮะ เนี่ยอย่างกับเม็ดยาเชียว เดี๋ยวทดลองให้กบกินเลย ดู มาแล้ว ไง สดไหมสดไหมอืมสดไหม กำลังร้อนอยู่เลยระวังปากพองด้วย กบบ่อนี้ฮะเนี่ยเลี้ยงอัตราการโตเนี่ยได้ สองเดือนนะครับผมเลี้ยงซื้อจากลูกออสมา สองเดือนแล้วแต่ก็กบใหญ่แล้ว อันนี้แหละ อร่อยครับอร่อย เคล็ดลับนะครับอาหารกบเนี่ยหรืออาหารปลา เราวัตถุดิบของเราต้องมาบดทุกตัวให้ละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นลำเป็นแป้งเป็นอะไรนะฮะแป้งมันละเอียดมาอยู่แล้ว พวกลำกากถั่วเหลืองปลาเนี่ยมาบดให้ละเอียด ให้เป็นฝุ่นเลย นะฮะพอกบมันกินเข้าไปปลากินเข้าไปเนี่ยมันจะ ดูดซึมเข้าร่างกายได้ง่าย นะฮะ และจะทำให้ สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมันได้รับ สารอาหารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เต็มร้อยนะครับถ้าพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เวอร์ไป นะแต่ว่ามันก็จะได้ คุณค่าโภชนาที่เราผลิตให้เขาเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดถามว่าอาหารหยาบๆอัดเข้าเครื่องอัดได้ไหมเข้าเครื่องอัดได้เหมือนกันครับ อัตราการสุกทั่ว ทุกเม็ดน่ะอาจจะไม่ดีพอนะฮะ มันไม่เหมือนกับ อัตราการ ที่เราทำให้มันละเอียดเป็นผุยผงนะฮะ แล้วก็ผสมน้ำใส่ความชื้นเข้าไปเนี่ยแล้วก็เข้าเครื่องอัด มันจะ ดีกว่านะครับ มาดูมุมนี้นะฮะมุมนี้เป็นกบเล็กนะฮะ นี่วันที่ยี่สิบห้านี่ก็ครบหนึ่งเดือนนะฮะ วันที่ยี่สิบห้าก็ครบหนึ่งเดือนละ อ่าเวลาหว่านก็หว่านไปนี้อ่ากลุ่มไหนเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็หว่านไปให้เลย ที่อยู่ใน ให้อาหารก็ให้ตรงที่กลุ่มก็อยู่กันเยอะๆมันจะแย่งกันกิน นะฮะ แต่ผมก็จะหว่านในทั่วบ่อเลยนะครับ แล้วก็ สักชั่วโมงหนึ่งมาดูอีกทีก็ไม่มีอาหารลอยเหลือเหลืออยู่แล้ว ไม่ใช่มันจมหมดนะฮะอาหารไม่จมนะครับลอยทุกเม็ด แบบเนี้ย อาหารลอยทุกเม็ดครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้หว่านอาหารไปหมดถังละ เนี่ยก็จะลอยเต็มบ่ออย่างแบบนี้เลย ฮะอาหารผมจะลอยแบบนี้เลยเต็มบ่อไปหมด แต่สักพักมาดูเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะ กบจะกินกันหมดเลย อ่า เม็ดอาหารก็ สุกพองเป็นขนมปังเลยนะแช่น้ำน้ำนานก็จะนิ่ม แต่ก็จะไม่แตกตัวแล้วก็จมลงนะครับแต่กบก็จะกินกันหมดอะ ประมาณนี้เลยครับอาหารกบที่เราผลิตเองจากเครื่อง X X-80 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ